ติดโซลาร์เซลล์ทั้งทีนะครับผมงานนี้ก็ติดแบบมีแบตเหมือนกับบ้านมี power bank ไปด้วยเลยดีกว่านะครับ เพราะว่านี่คือโซลูชันของทาง enerygylib กับ พี วัน All in One สบายดีนะครับ ผมพัดดรอยแซนครับผมวันนี้ก็พามาดูโซลูชันของตัวระบบโซลาร์เซลล์ครับ ที่ต้องบอกว่าแรกๆก็มาเช็คดูหน้าตามีความเรียบหรูสวยงาม ทั้งตัวของ All in One System นะครับ แล้วก็ฝั่งของตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็น Black Magic นะครับ แต่พอมารู้เรื่องของราคานะครับ งานนี้คือช็อกไปเลย เพราะว่าราคาติดตั้งของชุดที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับของทาง enerygylib เนี่ยเริ่มต้นแค่ประมาณ สามแสน กลางๆครับ คือที่ราคานี้เนี่ยเทียบกับค่ายอื่นที่ทำโซลาร์เซลล์ด้วยกัน โอ้โห อันนั้นคือแค่ติดแผงทั่วไปนะครับกับอินเวอร์เตอร์อย่างเดียว ก็อาจจะมี สามแสน บวกๆแล้วนะครับ ไม่ต้องหวังเรื่องของแบตเตอรี่เลย ถ้าเกิดติดแบตไปด้วยเนี่ยต้องมีอุปกรณ์เพิ่มอีกมากมายครับ อาจจะแบบ ห้าแสน เจ็ดแสน ขึ้นครับ แต่ฝั่ง enerygylib อย่างที่บอกไปครับ ที่ราคา สามแสนห้าหมื่น ประมาณนี้ คุณได้แบตเตอรี่ สิบ กิโลวัตต์อาวร์ไปแบบพร้อมใช้งานกับที่บ้านเลยด้วย แต่ไม่ว่าจะมีการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่ราคาเท่าไหร่ครับยังก็ต้องมาคิดถึงเรื่องของ อาร์ โอ ไอ หรือว่า Return on Investment ครับผมว่าสุดท้ายแล้วมันจะคุ้มทุนเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งจริงแล้วตอนที่เราจะเริ่มติดโซลาร์เซลล์เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาหลายๆอย่างครับ อย่างแรกคือในช่วงเวลากลางวัน daytime แบบนี้นะครับ เราใช้ไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหน มีคนอยู่ที่บ้านหรือเปล่า มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแบบไหนอยู่บ้าง แล้วจะได้คำนวณออกมาว่าตอนกลางวันเนี่ยใช้ไฟเท่าไหร่
วิธีการคำนวณค่าไฟครับในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราก็จะเลือกคำนวณจากอุปกรณ์ที่เราใช้ไฟมากสุดครับก็คือการเปิดแอร์ระหว่างวันนั่นเอง อันนี้ถ้าเกิดคำนวณแบบละเอียดก็ต้องมีทั้งเรื่องของ บี ที ยู อี อี อาร์ ที่เป็นค่าเรื่องของประสิทธิภาพการใช้พลังงานนะครับและก็ชั่วโมงในการใช้งานครับอาจเฉลี่ยวันละ แปด ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดจะคำนวณแบบคร่าวๆง่ายๆนะครับก็ตีแบบรวมๆได้ว่าแอร์ประมาณ หนึ่งหมื่น บี ที ยู เนี่ยใช้ไฟประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับนี่คือค่ากลางๆ ถ้าเกิดเป็นแอร์ใหม่ก็อาจจะกินไฟน้อยกว่านี้นะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า กิโลวัตต์เลยก็เป็นได้ถ้าเกิดเป็นแอร์เก่าก็อาจจะกินไฟมากขึ้นประมาณ หนึ่ง กิโลวัตต์นะครับยังไงเรื่องของการคำนวณตรงนี้เนี่ยถึงเวลาถ้าเราติดตั้งจริงๆแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่หรือว่าทางบริษัทที่รับติดตั้งนั้นมาช่วยคำนวณเรื่องของการใช้ไฟในระหว่างวันให้เราได้ครับ
นี่คือเป็นอย่างแรกครับที่ต้องมาคิดก่อนถ้าเกิดอยากติดโซลาร์เซลล์นะครับก็คือ รูปแบบของการใช้งานเนี่ยกลางวันมีคนใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไหมนะครับแล้วก็ใช้ไฟเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดดูแล้วบ้านใครกลางวันไม่มีคนอยู่บ้านครับไม่ได้ใช้ไฟจริงจังเพราะฉะนั้นก็การติดโซลาร์เซลล์อาจจะไม่ช่วยประหยัดค่าไฟครับถัดมาก็คือนะครับผมต้องมาพิจารณาเรื่องของโซนหรือว่าพื้นที่ในการติดตั้งตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับเพราะว่าถ้าเราอยู่อ่ะเป็นคอนโดเป็นแบบนี้คงติดตั้งโซลาร์เซลล์ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับจะไปตั้งวางแผงไว้ข้างนอกชานก็คงดูแปลกๆจริงๆก็คือรูปแบบการติดตั้งเนี่ยก็ต้องแน่นอนว่าวางไว้บริเวณหลังคาด้านบนครับก็ต้องมีการ survey นะครับทำการเช็คว่า ฝั่งไหนหรือว่าพื้นที่ตรงไหนที่ติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วสามารถรับแสงได้ดีตลอดทั้งวันนะครับ ก็จะมีตัวเลือกในการติดตั้งแผงแบบอ่ะตะวันออกตะวันตกหรือเปล่าแบบเป็นสองชุดหรืออาจจะดูเป็นทิศใต้นะครับที่แสงเข้าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่การติดตั้งไม่เยอะคือมีแผงแค่ชุดเดียวครับก็วางบนหลังคาได้เลย แต่ยังไงซะก็ต้องมีการให้เจ้าหน้าที่ไปเช็คแล้วก็ตรวจสอบพื้นที่นะครับผมเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของตึกสูงอาคารข้างๆที่จะมีบังส่วนของการรับแสงแดดในช่วงเวลาต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าเวลาพระอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านไปอาจจะมีเงาตกกระทบมาแล้วก็บังตัวของโซลาร์เซลล์ทำให้ไม่สามารถเก็บไฟได้เต็มประสิทธิภาพเช็คเรื่องของการใช้ไฟเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็โซนการติดตั้งคราวนี้ก็ต้องดูเรื่องของงบประมาณกันบ้างครับผมว่าจะเลือกติดแบบไหนถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของอ่ะกลางวันมีคนใช้งานจริงจังต้องการลดค่าไฟช่วงเวลากลางวันงบไม่เยอะมากนักนะครับประมาณไม่เกิน สองแสน บาทอันนี้สามารถเลือกติดในแบบที่เป็นลักษณะของตัวอินเวอร์เตอร์พร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็ได้นะครับ
ถ้าที่บ้านเป็นไฟหนึ่งเฟสนะครับก็จะได้เป็นชุดไฟ หก กิโลวัตต์นะครับกับแผงโซลาร์เซลล์ Black Magic ทั้งหมด สิบสอง แผงนะครับเรียกว่าแค่แพ็กเกจเริ่มต้นตรงนี้นะครับก็สามารถจะเปิดแอร์ได้อย่างน้อย สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บี ที ยู สบายๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดบ้านใครใช้ไฟเยอะนะครับติดแบบพวก สาม เฟสเนี่ยอันนี้ก็จะต้องขยับขึ้นมาเป็นชุด สาม เฟส สิบห้า กิโลวัตต์นะครับราคาประมาณ สามแสนเก้าหมื่น นะครับอันนี้จะได้ตัวแผง Black Magic ไป ยี่สิบหก แผง
นี่ครับอย่างตัวของ พี วัน Lite นะครับอย่างที่บอกไปก็คือถ้าพิจารณาติดแค่ตัวของชุดอินเวอร์เตอร์อย่างเดียวครับในงบประมาณแบบไม่เกิน สองแสน บาทเนี่ยก็จะมี solution ตรงนี้จากทาง enerygylib นะครับเลือกเป็น พี วัน Lite ไปเป็นอินเวอร์เตอร์อย่างเดียวนะครับหน้าตาก็ยังสวยหรูไม่ได้แตกต่างจากตัวที่เป็นลักษณะ All in One นะครับคือเน้นความเรียบง่ายติดตั้งแล้วดูสวยงามนะครับหน้าจอก็จะมีอ่ะเรื่องของระบบทั้งหมดนะครับผมแล้วก็อันนี้คือลักษณะของตัว พี วัน Lite ในระบบไฟแบบหนึ่งเฟสครับแต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านเราใช้ไฟสามเฟสมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะมากๆเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะลดค่าไฟโดยรวมเลยนะครับอาจต้องมาดู solution ที่เป็นแบบของตัว พี วัน All in One นะครับก็คือมีชุดแบตเตอรี่มาให้ด้วย สิบ กิโลวัตต์อาวเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ไฟในเวลากลางคืนได้แบบนี้ครับรวมถึงถ้าเกิดว่าระหว่างวันนะครับมีช่วงเวลาที่แบบไฟตกหรือว่าไฟตัดออกไปนะครับการไฟฟ้ามาจัดการเรื่องของสายไฟหม้อแปลงระเบิดแบตเตอรี่จากในตัวของ enerygylib นะครับก็จะจ่ายไฟให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราได้ครับทำให้สามารถใช้งานต่อไปได้ซึ่งเอาจริงๆก่อนหน้านี้ราคามันค่อนข้างสูงครับชุดแบตเตอรี่ของตัวระบบโซลาร์เซลล์นะครับต้องมีทั้งก้อนแบตเตอรี่ชุดระบบการจ่ายไฟต่างๆเรียกว่าถ้าเกิดจากได้ไฟสักประมาณเจ็ดกิโลวัตต์เนี่ยโอ้โหไอต้องเสียเรื่องของตู้บงตู้แบตและการใช้นะครับบวกเพิ่มอีกหลายแสนบาทสุดท้ายแล้วระบบเบื้องต้นที่มาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะมีตั้งแต่ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน บาทขึ้นไปนะครับแต่รอบนี้นะครับทางฝั่งของ enerygylib ที่มาพร้อมกับตัวของ พี วัน All in One เนี่ยสามารถจัดชุดแบตเตอรี่มาให้เราได้แบบ สิบ กิโลวัตต์ในราคาเริ่มต้นนะครับเรียกว่าพร้อมใช้งานกับระบบไฟในบ้านได้เลยนะครับแค่ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อันนี้คืออยากให้ลองไปเทียบดูเลยนะครับว่าในตลาดตอนนี้เนี่ยมีค่ายไหนที่เฮ้ยให้ solution แบบนี้แล้วราคาประหยัดกว่านี้น่าจะไม่มีหายากมากๆ
ที่สำคัญที่สุดนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลือกติดตั้งนะครับโซลาร์เซลล์กับเจ้าหรือว่าผู้ให้บริการที่น่าไว้ใจนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าทั่วๆไปแล้วมีการเลือกใช้วัสดุจากหลายๆที่นะครับถึงเวลาจะซ่อมจะเคลมเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะจัดการเรื่องของระบบการเคลมการเปลี่ยนอุปกรณ์ให้เรายังไงบ้างครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าที่ให้บริการแบบครบวงจรทั้งตัวของอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ด้วยเลยเนี่ยถึงเวลาถ้าเกิดจะต้องมีการแบบเรียก service นะครับให้เข้ามาช่วยดูแลระบบรวมถึงเรื่องของการ maintenance และการรับประกันเนี่ยอันนี้ก็สะดวกมากกว่าเพราะติดต่อแค่เจ้าเดียวก็จบแล้ว
การออกแบบของตัว enerygylib พี วัน All in One ครับก็จะเห็นว่าเปลี่ยนความรู้สึกหรือว่าที่เราเคยมีภาพจำพวกระบบ แบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์นะครับของแผงโซลาร์เซลล์ไปเลยครับเพราะว่านี่มาเป็นตู้แบบนี้นะครับดูเรียบหรูเลยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นก็คือเขาออกแบบให้สามารถจะเชื่อมต่อหรือว่ามีการต่อพวกอุปกรณ์อย่างพวกแบตเตอรี่เพิ่มเติมได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ไฟเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าในชุด standard เนี่ยก็จะมีไฟมาให้ สิบ กิโลวัตต์อาวร์ครับคือถ้าเกิดอิงจากตัวนะครับแต่ละชั้นหรือว่า stack module เขาเนี่ยชั้นบนสุดก็จะเป็นเรื่องของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับผมซึ่งนี้นะครับจะเป็นไฟสามเฟสหรือหนึ่งเฟสก็เป็นตู้ไซส์เดียวกันนี่แหละครับผมถัดลงมาก็จะเป็นตัวของ Battery Management System นะครับเป็นตัวช่วยเรื่องของการจ่ายกระแสไฟเข้ากับระบบไฟบ้านนั่นเองครับไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยครับตู้ของ พี วัน วัน เนี่ยครบจบสามารถเอาแบตเตอรี่ที่อยู่ชั้น สาม ชั้น สี่เนี่ยใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้เลยนะครับอย่างที่บอกครับว่าพอเป็นโมดูลนี้แล้วนะครับสามารถจะต่อเพิ่มได้นะครับอาจจะเป็นการต่อเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเพิ่มไฟเป็น สิบห้า กิโลวัตต์อาวร์ก็ได้หรือถ้าเกิดอยากได้ไฟมากกว่านั้นครับก็สามารถมาต่อพ่วงด้านข้างได้นะครับเรียกว่าจะเป็น ยี่สิบ กิโลวัตต์อาวร์ที่ก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหา ตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับอันนี้คือต้องบอกว่าถ้ามองจากไกลๆมาตอนแรกไม่เห็นเลยครับผมว่ามีพวกแบบริ้วรอยหรือว่าเป็นเส้นของตัววงจรโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่านี่คือแผง Black Magic ออกแบบมาให้มีความดำนะครับมืดสนิทถ้าเกิดเทียบกับแผงโซลาร์เซลล์ทั่วไปที่อาจจะแบบมีแถบสีเงินแถบสีขาวมีสีฟ้าดูแล้วแบบบางครั้งก็รู้สึกไม่โอเคนะครับเวลาไปติดอยู่บนหลังคาบ้านเราเนี่ยคือมองไปแล้วมันก็รู้สึก เหมือนอะไรก็ไม่รู้มาติดอยู่บนหลังคาครับแต่นี่คือพอดีไซน์เป็นแบบสีดำล้วนแบบนี้นะครับเวลาไปวางมองจากไกลๆเนี่ยมันก็จะมีความกลมกลืนมากขึ้นถ้าหลังคาเราเป็นสีเข้มนะครับอันนี้คือตอบโจทย์มากๆกับตัวแผง Black Magic ครับนอกจากนั้นนะครับเรื่องของการรับกระแสไฟนะครับการ gen เรื่องของพลังไฟเนี่ยก็สามารถทำได้ดีด้วยเพราะว่าการออกแบบโครงสร้างให้แผงเป็นสีดำแบบนี้ช่วยสามารถเก็บแสงได้ดีกว่าแผงทั่วไปและถ้าเกิดสังเกตนะครับที่ผิว เนี่ยครับผิวของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เห็นไหม มันไม่ค่อยสะท้อน ไม่สะท้อนเพราะว่ามีการออกแบบตัวของชั้นด้านบนสุดนะครับ ให้เป็นลักษณะของการที่ลดการสะท้อนแสงครับ เพื่อจะได้เก็บเรื่องของแสงครับไปสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าให้ได้มากที่สุดนั่นเอง เราสามารถเช็คการทำงานของตัว enerygylib พี วัน All in One ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับ เรียกว่าสามารถดูได้เลยว่าตอนนี้มีกระแสไฟนะครับวิ่งเข้ามาที่แผงโซลาร์เซลล์เท่าไหร่นะครับ gen ไฟได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาไล่ดูนะครับว่ามีการใช้งานนะครับ นี่ครับก็จะมีข้อมูลบอกว่าดึงไฟจากแบตเตอรี่ไหมหรือว่าดึงไฟจากโหลดที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์มานะครับผมโดยจะมีข้อมูลให้ดูทั้งหมดนะครับผมว่าอ่ะมีการใช้ไฟจากตัวแบตเตอรี่จากโหลดจากแผงโซลาร์เซลล์หรือจะเป็นในส่วนของตัวไฟจากกริดหรือว่าตัวระบบไฟฟ้าของบ้านเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลให้ดูนะครับย้อนหลังได้ว่าในแต่ละวันที่ใช้งานปันนั้นมีการใช้ไฟจากที่ไหนเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับมีข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้ดูนะครับงานนี้ได้มาดูระบบของตัว enerygylib นะครับกับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากครับถ้าเกิดว่าใครกำลังพิจารณาจะติดตั้งเนี่ยลองเทียบราคากับท้องตลาดดูนะครับผมเทียบมาคร่าวๆเนี่ยถ้าเป็นระบบที่เป็นอินเวอร์เตอร์อย่างเดียวอย่างตัว พี วัน Lite นะครับประมาณ แสนแปดหมื่น อันเนี้ยจะถือว่าใกล้เคียงกับค่ายอื่นในตลาดประมาณหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของตัวแผงโซล่านะครับกิโลวัตต์อาวที่ทางฝั่ง enerygylib เนี่ยอาจจะให้ได้มากกว่านะครับรวมถึงตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยแต่ตัวที่คุ้มจริงๆครับแล้วเห็นราคาครับอึ้งไปเลยก็คือชุดที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่อย่างตัวของ พี วัน All in One นี่แหละครับคือที่ราคาเริ่มต้นเซตนี้ สิบหก แผงสำหรับไฟ หนึ่ง เฟสนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่ให้ถึง สิบ กิโลวัตต์อาว สามแสนห้าหมื่น ไม่รวมโปรโมชั่นส่วนลดอีกนะครับคือที่ราคาเนี้ยเรียกว่าสู้ค่ายอื่นได้สบายๆครับเพราะว่าบางค่ายเนี่ยถ้าเกิดมีการติดแบตเตอรี่เข้าไปอาจจะดูราคาใกล้เคียงกันก็จริงนะครับแต่จะมีเรื่องของอินเวอร์เตอร์แล้วก็เรื่องของพวกชุดแปลงอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเพื่อจะเอาไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านด้วยนะครับอาจจะโดนบวกๆในภายหลังยังไงลองเช็คเรื่องของราคาแบบครบทั้งระบบดีๆก่อนนะครับใครสนใจครับตอนนี้เปิดให้ pre-order กันแล้วนะครับยี่สิบสอง สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยานะครับโดยจะได้คูปองส่วนลดอีก สามหมื่น บาทด้วยโดยไปทำงานจองกันได้ที่บานาน่าทุกสาขานะครับหรือถ้าเกิดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปเช็ค Facebook Fanpage ของ enerygylib ได้นะครับ Inbox ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยสำหรับผมเองนะครับตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่เพราะว่าจริงแล้วตอนกลางวันเนี่ยก็อาจจะมีคนอยู่บ้างแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้เรื่องของค่าไฟเนี่ยเดาไม่ถูกว่ามันขยับขึ้นอีกเรื่อยๆเท่าไหร่นะครับรัฐบาลจะช่วยเรื่องค่าไฟได้มากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่ถ้าเกิดมีตัวช่วยเข้ามาเสริมนะครับใช้พวกไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยคำนวณแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องของการคุ้มทุนเราโอเคผมว่าก็เป็น solution ที่น่าสนใจในการเลือกติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครมีการติดตั้งตัวแผงโซลาร์เซลล์มีการใช้ระบบเรื่องของโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับอยากจะมาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ก็เม้นคุยกันได้นะครับผมจะได้เป็นไอเดียเพื่อนๆด้วยวันนี้ผมพันและก็พวกเราทีมดรอยแซนนะครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ